ค่อยเป็นจังหวะ
ไป
เออ
เออพอดามพอดีละ เออ
อืม อืม เดี๋ยวจะโทรไปถาม ให้เขาเจ้ากำลังทำพิธีอยู่
ไม่ต้องมัดมากก็ได้หรอก อ่า ถอยก้าวไปตรงแล้วก็ขวาหันเข้าที่ ฝั่งขวาหันเข้าที่ วิ่ง
ร่างกายด้วยที่จะไปเดินตอนนี้ว่าใครที่ ป่วยใครที่มีปัญหาในสุขภาพ
รายงานรายงาน
ของเจี๊ยบสีแสด
แต่ไม่ให้เด็กรายงาน ถูกเวลาไม่ หน่อยแต่คนรับรายงาน
ถามดูว่ามีใครเจ็บใครป่วยไหมสุขภาพเป็นยังไงถามดู ใครไม่สบายบ้างก็บอกเขา เธอเดินสำรวจหรือยังหรือเพิ่งมาแจ้งเอาเรื่องอะไร เขาบอกดูสุขภาพถึงจะเดินสำรวจก็ดูสุขภาพว่าเด็กอ้วกเด็กอะไรไหมให้ดูน้องก่อนแล้วค่อยมารายงานเดินสำรวจแล้วกำลัง
หน่อยต้องเดินหน่อยหน่อย หน่อย หน่อยเราต้องเดินให้เด็กเดินตามหน่อยถือว่าเป็นคนตรวจ
ให้เด็กรายงานก่อนแล้วค่อยเดินตาม
ก็เดินตามอยู่ ก็เดินอย่างช้าๆทีละแถวขาเดินทีละก้าว
ยืนรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวตู้เดินไปเอง
สมาชิกทั้งหมด
จะเดิน
เดี๋ยวจะยืนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะสืบเท้าไปหา
ยุวกาชาดสีชมพูพัก
พานยืนอยู่กับที่
เจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจ หน่วยสีชมพูมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ปรากฏว่าทุกคน สุขภาพแข็งแรงดีค่ะพร้อมที่จะได้รับการเข้าฐานและทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจหน่วยสีเขียวนะคะมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ผลปรากฏว่า อยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะได้รับการเข้าฐาน
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจหน่วยสีบานเย็น มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ปรากฏว่าสมาชิกทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะทำกิจกรรมอย่าง
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจหน่วยสีแสดซึ่งมีสมาชิกจำนวน ยี่สิบสาม คน ปรากฏว่าสุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะรับ การเข้ากิจกรรมเลยครับ
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไป ตรวจ ยุวกาชาดสีฟ้า ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสอง คน นักเรียนทุกคนอยู่ในสภาพพร้อมที่จะทำกิจกรรม
ข้าพเจ้านางอังคณาขจรได้รับมอบหมาย ให้ไปตรวจ สีเหลืองนะคะปรากฏว่าสุขภาพทุกคนก็แข็งแรงดีมีอยู่หนึ่งคนที่บอกว่าอ้วกแล้วแต่ก็อยากจะไปกับเพื่อนแต่ทุกคนก็พร้อมค่ะที่จะประกอบกิจกรรม เดิน ตามที่หัวหน้า มอบกิจกรรมให้ค่ะ
ศึกษาที่ทดสอบความแข็งแกร่งของสภาพร่างกาย ความแข็งแกร่งของจิตใจ ความสามัคคีของหมู่คณะ รวมทั้งการให้ความร่วมมือช่วยเรียบร้อยและก็ปลอดภัย เชิญ
อ้าว พร้อมแล้วก็ ไปร่วมเดินกิจกรรมนะคะนะ น้ำตกอะไรคะ เจ็ดสาวน้อยนะคะหมายความว่านะคะมันมีเจ็ดชั้นแล้วก็มีสาวน้อยนะก็เลยเป็น นะคะเรียกว่าสาวน้ำตกสาวน้อยนะคะ
ขณะนี้นักเรียนกำลังเดินไปชมน้ำตกสาวเจ็ดสาวน้อยนะครับประมาณสามกิโลเมตร พวกหนูดูอะไรลูก
สวนดอกกุหลาบค่ะ
สวนดอกกุหลาบ
สวนดอกกุหลาบแล้วก็สายลุงด้วยค่ะ
เหรอลูก
เป็นสวนดอกกุหลาบนะคะ
อืม โอ้สวย บ่เดี๋ยวหัวตะมาพุ่น เออ
ซาเอออย่างของซาเล้งอันเป็นรถซาเล้งนะคะพวกอาจารย์พัฒนานันท์เขา
เหรอ
ท่านขี่มานะคะไฮโซนะคะครูคะไฮโซค่ะ
เข้ามา โอ้ขณะนี้คุณครูเดินไม่ไหวนะครับก็ขี่รถซาเล้งมา ไม่ยังน้อนี่น้อ โอ้ ขณะนี้เดินได้ประมาณสองกิโลสองกิโลแล้วเนาะ สองกิโลแมว
นี่หน่อยนี่ดูซิ
<laughs> ได้เปลี่ยนรองเท้าเป็นใส่รองเท้านักเรียน นะคะอีกประมาณกิโลเศษๆเนาะ
เดินสามกิโลบนภูเขา
บนภูเขา โอ้โอ้โอ้
อุ้ยมากับพี่ดิใครก็ได้มาคนนึงต้นไปดิ เล่นทางนู้นดีกว่าเว้ย เฮ้ยพี่นายขึ้นไปเล่นแข่งบนดีกว่าเว้ยดิว
โอ้แม่แม่ก็เฝ้าดีดีย่านลูก อันตราย ข้าก็เฝ้าหมูหน่อย นี่คือคณะคุณครูปิดท้ายครับเหนื่อยแล้วครับ จะขี่รถก็ไม่ได้ เพิ่งเดินได้ยังไม่ถึงกิโลครับ
เหนื่อยแล้วมีสามล้อไหม
<laughs>
นั่งให้ได้ขยายออก ขยายออกไปนั่งให้มันจะนั่งทับกันเดี๋ยวมันเมื่อย เขียวกับชมพูอีกสองตอด เขียวชมพูถอยไปอีกสองตอด เสร็จแล้วก็ขยับขยายให้มันนั่งได้ สีบานเย็นสีฟ้าขยับไปด้านข้างให้มันนั่งได้ เดี๋ยว